ถุงละ 5 กิโลอีก5ถุงนะครับ
คุยกันอย่างนี้แหละ ตกลงได้เลขจากอะไรได้เลขจากที่นี่เหรอ
ที่นี่ค่ะ
เหรอ
ไข่ไก่อีก 3
ก็หนูบอกว่า
อ๋อที่ลูกปิงปองกับ
แผงนะครับ แล้วก็นะครับน้ำแดงอีก3แผงวันนี้
จุดธูปได้ 622เขาก็
นำมาสักการะท่านทองล้น
ล้วงปิงปองได้ 167 แต่เขาก็ไปจิ้ม
อ่า
นะครับก็ต้องขอความแสดง
622167เอามาเอา
ต้องขอ
อ๋อในใบ
สองอันมารวม
แสดงความ
เดียวกัน
แล้ว
กัน
ยินดีนะครับกับศรัทธาญาติโยม
มันยังมีในเป๋าตุงให้
นะครับผู้โชคดี
ใช่พิมพ์
ใช่
กันด้วย
ไปทั้งหมดหกตัวแล้วมันขึ้นมาทั้งหมด 26 ก็เลยเอาทั้ง
นะครับอยากจะได้ยินอย่างนี้ทุกวันคุณโยม นะอยากจะ
เอา
26ใบ
ได้ยินอย่างนี้
หมดเลย
เลย
ทุกวัน
ถ้าเกิดขึ้นเยอะกว่านั้นก็เอาเยอะ
อยากจะเห็นแบบนี้
แค่หนูด้วย
ทุกๆวินาทีเลย
แล้วพอไหม
นะ อยากจะเห็นอย่างนี้บ่อยๆนะครับอยากจะเห็น
เขาเขาอ่า เขาจุดธูปได้ 622
ศรัทธาญาติโยมได้สำเร็จสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาอย่างนี้นะครับบ่อยๆนะ
แล้วเขาก็ล้วงหายได้ 167 เขาก็ไปจิ้มเลย
ครับเพราะว่า
อ๋อ
จุดประสงค์
622167
แล้วแม่น้ำเหนือใช่ไหม
สูงสุดของลานท้าวเวสสุวรรณแห่งนี้ก็คือ
<laughs> แม่น้ำหนุนแข่งกับแม่น้ำเหนือ
นะครับ ความสำเร็จความสำเร็จความ
โอ้
แต่ไม่รู้สูตร
สมหวัง
รู้สึกว่าเพจ
ไหน
นะครับความสบายจิตความสบายใจของศรัทธาญาติโยม
เรานี่จะดังนะคนเริ่มเยอะแล้วนะ 5,000 แล้วนะ
ตั้งเพจเลยค่ะ
นั่นเอง
อันนี้ดังนะเนี่ย
นะครับยิ่งเห็นมากยิ่งเห็นเยอะ
คนเนี้ย คนติดตาม 2-3 แสนนะเนี่ย
นะครับก็ถือว่านะครับ
คนนี้เหรอเขาถูก
ใช่
วัดเขาช่องลมลานท้าวเว
เพราะเราด้วยเหรอ
เขาดังมานานแล้วแต่เขาเพิ่งจะมา
สสุวรรณวัด
เขาเป็น
ที่นี่
เขาช่องลมแห่งนี้ถือว่า
คนใบ้หวย
เนี่ย
ประสบความสำเร็จเยอะ
อ๋อ
พระเอกลูกปู่เลยค่ะเขาเป็น
เหมือนกัน นะครับ
อ้าว
อาจารย์ให้หวยนะคนนี้
เมื่อสักครู่นี้นะครับมีคุณโยมนะครับ
อ้าวแล้วทำไมเขาเพิ่งมาวะ
หนูไม่รู้แต่หนูเพิ่งจะเห็นเขาว่าหน้าคุ้นๆ
อ๋อ
ผู้หญิง
เพราะว่า
ไม่เอก
ท่านหนึ่งนะ
ตัวจริงกับใน TikTok ไม่เหมือน
ครับไปเข้า
ไม่เหมือนกัน
กัน
ห้องน้ำนะครับห้องน้ำหญิงแล้วนะครับไปเจอถุง
เนี่ยอันนี้ไม่รู้เพจไหนมันมีหลายเพจ
นะเป็นถุ
อืม
งใส่ของส่วนตัว
แต่ของเราดีกว่าตามเพจเราดีกว่าคนจะเกินหมื่นไหม
นะครับ เป็นถุงสีฟ้านะ
อ่า เขามีหลายเพจเขา
ของเราคนจะเกินหมื่นไหม
ลายการ์ตูน
Facebook อ่ะ
เขาดังมานานแล้วเนี่ยคนเนี้ย
ได้แค่นี้
กาฟิลนะลายแมวกา
อ่าเนี่ย
ได้แค่นี้แหละหลวงพี่
ฟิล
อ่า
นะครับเป็นของท่านใด เป็นของท่านใดเป็นของผู้หญิงนะครับของคุณสุภาพสตรีนะลืมไว้ที่ในห้องน้ำ
เยอะนะ อยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้าง โอ้นี่เปิดยาวเลยนะเนี่ย
นะครับมารับกับหลวงพี่เลยนะ
ครับ
มารับกับหลวงพี่
อันนี้
โอ
นะครับ
เลขตัวอื่น
้
อะไรด้านในหลวงพี่ไม่รู้ยังไม่ได้เปิดดู
แล้วซื้อไปเท่าไหร่คุ้มไหม
อะไรครับ
นะครับ
คุ้มไหม
อยู่ด้านในยังไม่
หมดไปเท่าไหร่
คิดว่าคุ้มไหม
ได้เปิดดูนะครับ
เขาจะไม่
คุ้ม
ไม่ทราบว่าอะไรอยู่ด้านในแต่หนักพอ
ได้ยังไงตั้ง 500,000
500,000
สมควรเลยนะครับหนักพอสมควรฉะนั้นเป็นของท่านใดนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปลงวัดหน่อยนะ
มารับด้วยนะ มารับคืนด้วยนะครับมารับคืนที่
แต่ ไม่ถ่ายผมนะครับ
กองบุญนะครับ
ไม่รู้ติดหรือเปล่าอาจจะติดนิดๆนะขอบคุณนะตกลงสรุปว่าถูก 26 ใบ
กองบุญ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอาคารวัตถุมงคลได้
ใช่
นะครับเรียนเชิญได้เลยนะเรียนเชิญ
26ใบรางวัลที่ 5
ค่ะ
ได้
เป็นเงิน 500,000หักภาษียัง
นะครับ
หักแล้ว
หักแล้วเหลือ
เหลือ
นี่แหละคุณโยมนะ
500,000
501,000
คนไทยเรานะเป็น
501,000
ค่ะ
ประเทศเดียวท้ี่ในโลกนี้นะไม่มีใครเหมือน
โอ 10,000ก็หาจ้างนางรำมา
นะเอาฝรั่งนี้เขามาถ่าย
กับซื้อของมาไหว้ปู่ใช่ไหม
หนูเพิ่งเห็นว่ามีจ้างนางรำ
ทำวิดีโอนะ มาถ่ายทำคลิป
อ๋อ
ก็เลยว่าอันนี้
นะที่ประเทศไทยเขาบอกว่า
เอาเป็นของก็ได้
อะ
สื่อในประเทศเขาบอกประเทศไทย
ขอก็ได้
เพราะว่า
เราไม่ปลอดภัย
แล้วแต่เราจะขอ
เดี๋ยวงวดสิ้นเดือนน่ะถ้าถูกอีกเดี๋ยวสิ้นเดือนมานะเพราะวันที่1 ถึงวันที่10 จะถือศีลประจำปีบวชชีพราหมณ์
ประเทศไทยเราไม่ดีประเทศไทยเรานี่เป็นประเทศที่น่ากลัว นะไม่ปลอดภัยนะครับก็ นะเขาก็เลยมาถ่ายทำให้ดูเขามาเลยเขามาพิสูจน์
10 วัน เนี่ยชวนเขามาอยู่
ด้วยตัวของเขาเอง
นุ่งขาวเหรอ
นะครับเขามาพิสูจน์ด้วย
นุ่งขาวห่มขาว
มัน
ตัวของ
บวชสัก
ยากอะตอนนี้
เขาเอง
บวช 2
ยากเลย
มาถึงปั๊บรถจักรยานยนต์
วันก็ได้ไปเช้าเย็นกลับหรือว่าบวชคืนนี้มานอนแล้วพรุ่งนี้กลับก็ได้
นะครับกุญแจนี่เสีย
พรุ่งนี้กลับเที่ยง
ถ้ามา
บในรถเลยนะ
ยากเลยแค่จะมายังยากเลย
เต็มเลยจอดเป็นแถวเลยนะครับเขาเลยบอกว่านี่หรือ
โบตะเกียง
อ๋อ
เมืองที่ไม่ปลอดภัย
อันนี้เขาก็ซื้อรถใหม่แล้วนี่จะซื้อใหม่ไหมเนี่ย
นี่ใช่ไหมคือเมืองที่
เพิ่งซื้อ <laughs> โอนกัน
เป็น